ว ก็คือรู้สึกว่าอยากได้รู้สึกว่าอยากซื้อรู้สึกว่าต้องมี
คือถ้าเราไม่มีแล้วใครจะมีนึกออกป่ะแม้ว่าข้างหลังจะเขียนทนโทษว่า made in China ก็ตาม made in China ก็ตาม
Hello สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับไอซ์ไอซาดีนะคะ วันนี้เรามาเจอกันที่ haul ของจากทั่วโลก เย้
เนื่องจากว่าทางเราไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลย เดินดูของทั่วบ้านแล้วก็รู้สึกว่า
มันมีของจากทั่วโลกเยอะไปหมดเลย เริ่มจากอย่างแรกก็คือนี่เลยค่ะ ของสิ่งนี้ชื่อว่าแมว แมวตัวนี้ชื่อว่าทาปาสนะคะ ผมมาจากประเทศรัสเซียค่ะ
ผมไม่ชอบให้มนุษย์อุ้มค่ะ ผมมีหลอดเสียงที่ไพเราะเพราะพริ้งมากเลย
ตาของผมก็คือเป็นสีฟ้าธรรมชาติเลยนะคะ
โอเคมันมีไปแล้วมันมีไปแล้ว
ได้ยินเสียงไหมคะ เพ่นแนบไปแล้ว เอาละค่ะ เอาเป็นว่า
เดี๋ยววันนี้จะมา haul เปิดกรุให้ดูกันว่าที่บ้านของไอเนี่ยมีของจากต่างประเทศจากไหนอะไรยังไงบ้าง ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปดูกันเลย
เริ่มจากเสื้อตัวนี้ ที่เป็นชุดที่ไอใส่บ่อยมาก
แล้วก็มีคนถามเยอะมากทุกครั้งนะคะว่าเสื้อตัวนี้ซื้อที่ไหน ซึ่งคำตอบก็คือจากนิวซีแลนด์
เป็นชุดที่น่ารักมากเลยนะคะ น่าจะเป็นผ้าลินิน แล้วก็มีลายต่างๆ ที่มีความว่าเป็นกราฟฟิตี้นิดนึง แล้วก็ทรงเนี่ยจะเป็นทรงสไตล์แบบหลวมๆ ทำให้เวลาใส่ก็ดูมีความแบบว่า
ชิลๆ สบายๆ ซึ่งไม่สามารถหาซื้อได้ในประเทศไทย เพราะไอซื้อมาจากนิวซีแลนด์ ก็ถือว่าตอบทุกคนไปเลยทีเดียวนะคะว่า ตัวนี้มาจากนิวซีแลนด์นะคะ ไม่ใช่ from Thailand นะคะ
เป็นของแบรนด์นี้เลยค่ะ เช่นเดียวกันกับตัวนี้ได้มาตอนไป Shopping ที่นิวซีแลนด์เช่นเดียวกันนะคะ
ตัวนี้ก็เป็นผ้าแบบเดียวกันเลย น่าจะเป็นผ้าลินิน
แล้วก็มีลายเหมือนกันเป๊ะ
ไม่ได้หมายถึงลายเหมือนกันเป๊ะ แต่ว่าเป็นลายพิมพ์เหมือนกันเป๊ะ
เข้าใจปะคะ อันนี้ก็จะเป็นลายของใช้ต่างๆในบ้าน
แจกันใบไม้กล้วยอะไรแบบนี้
ชุดนี้ก็จะเป็นจัมป์สูทขายาวนะคะ จากแบรนด์กอแมนเช่นเดียวกันเลยค่ะ เช่นเดียวกันกับแว่นตาอันนี้ ซึ่งมีคนถามของเรามาเยอะมากว่าซื้อที่ไหนยี่ห้ออะไร คำตอบก็คือเป็นของแบรนด์ Stella Plus Gemma นะคะ มีรอยถลอกไปนิดหน่อย
ก็เป็นแว่นที่มีความชิคกระด้าวมากนะคะ เป็นทรงสี่เหลี่ยมปิดไปแล้วครึ่งหน้าแทบจะไม่เห็นอะไรเลย
ซื้อมาจากนิวซีแลนด์ เพราะตอนที่ไปนิวซีแลนด์เนี่ยแดดแรงมาก
จนแบบเหมือนตาจะบอด
ในวงเล็บเวอร์ ก็เลยซื้อแว่นตากันแดดมา ซึ่งก็เป็นแบรนด์ของทางนิวซีแลนด์เขาเลยนะคะ
ไม่แน่ใจว่าเขามีขายที่อื่นหรือเปล่า แต่ว่าซื้อมาจากที่นิวซีแลนด์ค่ะ
ต่อมาก็คือหมวกใบนี้ที่ไอมีโอกาสใส่บ่อยมาก
ทุกคนก็น่าจะเคยเห็นกันนะคะ เป็นหมวกคุณลุง KFC แบบนี้
ซึ่งอันนี้เนี่ยไอได้มาตอนไปเที่ยวที่รัสเซียนะคะ เขาทำ collab กันกับ KFC พอดีพอดีกับตอนที่ไปเที่ยว เป็นของยี่ห้อนี้เลยค่ะ
ซึ่งของในแบรนด์ของเขานี่ก็จะมีความเป็น street street หมดเลยนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นของที่ซื้อมาแล้วมีประโยชน์มาก เพราะว่าได้ใส่บ่อยมาก เพราะว่าโทนสีมันคือแบบไอซ์ชอบมากเลย
ที่สำคัญคือตอนนี้ก็น่าจะไม่มีขายแล้วนะคะ เพราะเป็น Limited Edition ค่ะ ส่วนหมวกใบนี้ซื้อมาเป็นความทรงจำของนักท่องเที่ยวค่ะ ซื้อมาแบบถูกหลอกให้ซื้อมาค่ะ
มั่นใจว่าทุกคนที่ไปรัสเซียต้องถูกหลอกให้ซื้อหมวกอันนี้อยู่ที่ใครจะเป็นคนซื้อมาเท่านั้นเอง ซึ่งทางเราซื้อค่ะ
ส่วนสองอันนี้เห็นแล้วคิดถึงอินเดียมาก
คือไม่อยากจะเชื่อเลยค่ะว่าอินเดียที่ไปมาเนี่ยเป็นอะไรที่ดีแล้วก็มีแต่ความทรงจำดีๆ สนุกสนานถ่ายรูปสวยแบบเฮฮาปาร์ตี้มาก
คือด้วยความที่เราเตรียมใจจะไปลำบากแล้วไงพอมาเจอความลำบากจริงๆก็รู้สึกว่ามันไม่ลำบากเพราะเราเตรียมใจมาลำบากอยู่แล้ว ตอนนั้นก็คือไปกับน้องๆในออฟฟิศนะคะ มีความสุขสุนเสเฮฮาร่าเริงมากๆแม้ทุกอย่างจะลำบากมาก
และกระเป๋าอันเนี้ยก็คือว่าจำได้ว่าได้มาในราคาแบบถูกมาก คือต่อกันแบบหูดับตับไม่อะไรประมาณแบบหลักสิบอะ50 บาท 60 บาทอะไรประมาณเนี้ยคือแบบว่าถูกมาก
แล้วประเด็นก็คือได้ใช้บ่อยด้วย คือมันจะเป็นกระเป๋าที่เหมาะกับการแต่งตัวสไตล์แบบ
ผ้าที่มันมีอะไรเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งทางเราก็คือแบบชอบแต่งตัวอะไรอย่างนั้นอยู่
แล้วก็เป็นทรงขนมจีบ สามารถที่จะเก็บของได้ง่าย
เปิดใช้จ่ายตังค์ได้ง่าย ทางเราก็คือได้ใช้บ่อยมาก แล้วก็คือมันสวย detail มันดี มันมีเรื่องราว
เนี่ยน้องเขาสวยนะว่าไม่ได้ แล้วก็ไม่รู้เลยว่าทั้งชีวิตนี้เนี่ยจะได้กลับไปอินเดียอีกหรือเปล่า เพราะว่า
สถานการณ์โลกมันก็เปลี่ยนไปอะเนาะ ก็ดีใจที่ครั้งหนึ่งเคยได้ไปอินเดียแล้วก็มีของไปดูต่างหน้า
ค่ะ ต่อกันที่กระเป๋าใบนี้ ซึ่งไอซ์ไม่ค่อยได้ใช้เลยค่ะ แม้มันจะน่ารักมาก แต่ไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่า
ไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนเลย พอเราไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหน เราก็ไม่มีเหตุต้องจะสะพายกระเป๋า backpack แบบนี้
เฮ้ยพูดแล้วมันก็น่าเศร้าเนาะ
คือจริงๆแล้วกระเป๋า backpack เนี้ยเหมาะกับการแบบว่าขึ้นเครื่องบินเดินเที่ยวในเมืองหรืออะไรที่แบบว่า
เอาไว้สะพายหลังอะนึกออกปะแต่ว่าเราไม่ได้ไปเที่ยวไหนก็เลยไม่ค่อยได้ใช้กระเป๋าใบนี้ ซึ่งกระเป๋าใบนี้คือสวยมากไอชอบมากนะคะ มันเป็นของแบรนด์ที่ชื่อว่าอัญญาฮินมาชมั้งคะ search ก่อนอัญญาฮินมาชนะคะ ไม่แน่ใจว่าอ่านออกเสียงถูกหรือเปล่า แต่ว่าก็คิดว่าน่าจะอ่านแบบนี้แหละมั้งคะ
ก็เป็นหนึ่งใบที่ไม่ค่อยได้ใช้เห็นแล้วก็คิดถึงค่ะ
อันนี้ใช่ไหมหนูซาซาหนูมาจากรัสเซียเหมือนกันค่ะ
หนูลองใส่หมวกรัสเซียสิคะ เป็นไงหนูสวยไหม ตัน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 ตู
สวัสดีค่ะ ซึ่งของที่พูดถึงไปทั้งหมดเมื่อตะกี้นี้เนี่ย
เป็นของที่ไอซ์ไปซื้อตอนที่ไปเที่ยวที่ประเทศนั้นๆเลยนะคะ
พูดแล้วก็คิดถึง แต่ตอนนี้ที่ยังไปเที่ยวไหนไม่ได้
ไอซ์ก็มีการกดของมามากมายไม่แพ้กัน
มันมีวิธีค่ะ ติดตามชมค่ะ อาทิเช่นอันนี้ค่ะ
เคสโทรศัพท์ที่มีคนถามไอซ์เยอะมากเลยค่ะว่าพี่ไอซ์คะเคสท้องฟ้าอันนี้พี่ไอซ์ซื้อมาจากที่ไหนไอซ์ซื้อมาจากแบรนด์ที่ชื่อว่า
โซนิกส์นะคะ
นี่ค่ะแบรนด์โซนิกอันนี้นะคะ เคสลายท้องฟ้าอันนี้
แล้วก็รองเท้าคู่นี้ที่ใส่กี่ทีก็จะมีแต่คนถามนะคะ
น้องเขาเป็นรองเท้าที่เลิศที่สุดในบ้านที่ไอมี
ก็คือจะมีความเป็นน้องขนมชั้นสายรุ้งตรงนี้ที่เป็นส้นตึกสูงมาก และก็ตรงเท้าจะโปร่งใสแล้วก็มีลายก้อนเมฆนะคะ คู่นี้คือจากแบรนด์ Current Mood ค่ะ และก็ชุดแคร์ดิแกนสีสดใสตัวนี้
ที่ใส่กี่ทีก็มีแต่คนถามเช่นเดียวกัน
อันนี้จากแบรนด์ Lazy Off ค่ะ ทั้ง 3 วันนี้เนี่ยไอ pre-order มาจากร้าน The Bonnie Things ค่ะ มาต่อกันที่ย่านเกาหลี กับแบรนด์ที่ชื่อว่า Wiggle Wiggle นะคะ
เป็นแบรนด์ที่ตอนนี้ไอซ์ตกหลุมรักขึ้นไม่ไหวเธอใช่ไหมเป็นคนผลักฉันมากๆนะคะ
ออกอะไรมาก็คือตกไอได้หมดเลย
ชอบมากทุกสิ่งอย่าง
อย่างเช่นอันนี้ชุดคลุมอาบน้ำ
ที่มีคนแท็กมาใน IG ไอประมาณ 50 กว่าคน
ไม่เวอร์50 คนที่ส่งชุดนี้มาให้ไอว่า
พี่ไอคะชุดนี้พี่ต้องมีแล้วค่ะพี่ไอคะชุดนี้พี่ต้องซื้อแล้วค่ะ
ซึ่งมันก็ใช่จริงๆมันเป็นชุดที่ต้องมีจริงๆแต่มีไปทำไมก็ไม่รู้
คือคุมอาบน้ำทำไมหนาขนาดนี้แล้วมันต้องสีสันขนาดนี้ด้วยแต่
ก็คือรู้สึกว่าอยากได้รู้สึกว่าอยากซื้อรู้สึกว่าต้องมี
ดูสิคะคือน้องเขาเป็นดอกเดซี่เป็นขอบ rainbow หนังสือเขียนว่า happiness is happiness คือถ้าเราไม่มีแล้วใครจะมีนึกออกปะ
ซึ่งก็พูดเลยว่าตั้งแต่ได้มายังไม่เคยได้ใส่เลยค่ะคือเป็นครั้งแรก
ที่ใส่แบบไม่ได้คุมอาบน้ำด้วยนะคุมเฉยๆคุมถ่ายคลิปเพราะว่าแบบว่า
อยากใส่รู้สึกว่ามันได้รู้สึกว่ามันเลิศ
สบายใจละ
เช่นเดียวกันกับเสื้อตัวนี้ที่
ที่ไอใส่มาตั้งแต่ตอนต้นนะคะก็เป็นของแบรนด์ Wiggle Wiggle เช่นเดียวกัน
พรมเชอรี่ด้านหลังตรงนี้ก็เป็นของ Wiggle Wiggle เช่นเดียวกันพรมเดซี่อันนี้ก็ Wiggle Wiggle พรมน้องหมีอันนี้ก็ Wiggle Wiggle หมอนเดซี่และผ้าห่มสีน้ำเงินอันนี้ก็ Wiggle Wiggle เสื้อจิ๋วอันนี้ก็ Wiggle Wiggle รองเท้าแตะส้นตึกคู่นี้ก็ Wiggle Wiggle
คือพูดเลยว่านึกว่าเป็นแบรนด์ของตัวเองคือทุก detail ทุกสิ่งอย่างทุกสีสันคือใช่มาก
ดูค่ะนี่ดูลวดลายซะก่อนน้องดอกเดซี่น้องใส่ลุงต่างๆ
ความนุ่มละมุนละไมของผ้าความหมอนที่มีความแน่นที่สามารถใช้ได้จริง
แล้วก็มียางยืดข้างหลังด้วยก็คือพูดเลยว่าเป็นแบรนด์ที่แพ้ทางที่แพ้ใจที่ไอซ์อยากได้ไปซะทุกอย่างซึ่งวิธีการได้มาก็คือการ pre-order ตามร้านต่างๆแต่
ถ้าไม่มีร้านที่ซื้อขายกันเป็นประจำไอซ์ก็ไม่แนะนำนะคะ
คือเนี่ยมิจฉาชีพก็คือมีเยอะมากแล้วก็อาจจะมารูปแบบไหนก็ได้
ถ้าจะให้สบายใจถ้าจะให้ safe safe ไอแนะนำว่าให้ฝากคนที่อยู่ที่ประเทศนั้นซื้อ
จากประเทศอะไรก็ได้ที่อยากได้ของอะค่ะเกาหลีอเมริกาอังกฤษอะไรอย่างนี้
ฝากเขาซื้อฝากเพื่อนเราซื้อฝากคนรู้จักเราซื้อแล้วเราก็โอนเงินไปให้เขา
ได้ของชัวร์ไม่ต้องกลัวโดนหลอกซึ่งทางเราจะขอเล่าว่า
เดี๋ยวนี้การโอนเงินไปต่างประเทศมันคือ very easy คือง่ายมากสามารถทำได้ในมือถือ
แอป K Plus ซึ่งทุกคนที่ใช้กสิกรไทยน่าจะมีกันอยู่แล้ว
รู้หรือเปล่าคะว่าในแอป K Plus เนี่ยเขาสามารถโอนเงินไปต่างประเทศได้เลยทันที แล้วเงินก็จะถึงปลายทางทันทีแบบ real time
หรือไม่เกิน 3 วันทำการ แล้วแต่ประเทศและธนาคารปลายทาง ใช้ง่ายรวดเร็วสะดวกสบายมาก ค่าธรรมเนียมไม่แพงด้วยค่ะ แค่ 250 บาท ตั้งแต่วันนี้จนถึงที่ 30 มิถุนายนนี้ และนี่คือ 12 สกุลเงินที่เขารองรับนะคะ ครอบคลุม 30 ประเทศทั่วโลกช็อปไปได้เลยค่ะ เต็มที่ตามนี้เลย ใครที่มีโอกาสที่ต้องทำธุรกรรมต่างประเทศ
โอนเงินไปให้คนนั้นโอนเงินไปให้คนนี้
พูดเลยว่ามัน very easy มากค่ะ ลองไปใช้กันดูนะคะในแอป K Plus ค่ะ Haul ของต่อกันค่ะ ยังมีอีกหนึ่งเซตนะคะที่
ที่ไอซ์ก็ F มาจากต่างประเทศอีกแล้ว
อันนี้คือแบรนด์คินน่ and แทม
ซึ่งนี่แหละที่ไอได้ลองใช้บริการการโอนเงินไปต่างประเทศนะคะ เนื่องจากว่าอันนี้เนี่ย
ไม่รู้ต้อง pre-order ที่ร้านไหน ไม่มีใครรับ pre-order แต่ว่ารู้ว่าเขาส่งมาจากสิงคโปร์ก็เลยโอนเงินให้เพื่อนที่
สิงคโปร์ซื้อแล้วก็ส่งมาให้
นี่เลยค่ะ เป็นสเวตเตอร์แบบนี้นะคะ น่ารักมากๆ หนามากๆ ใส่ออกนอกบ้านไม่ได้มากๆ แต่ว่าก็คือ
ดีต่อใจมากๆ รอวันได้ไปใส่เที่ยวที่ต่างประเทศค่ะ
<laughs> และก็ตัวนี้ค่ะ เป็นลายหมากรุกน่ารักมากเลย
ตัวนี้ไม่มีโอกาสได้ใส่เลยค่ะ ไม่รู้จะใส่ไปไหน ไม่รู้ใส่ทำอะไร รู้แต่ว่ามีไว้ก่อน เพราะมันแบบว่า super cute น่ารักมาก
ส่วนตัวนี้ก็ very cute เช่นเดียวกันนะคะ
นี่จำได้ว่าสีสันมันสดใสมาก ไอใส่ตอนช่วงปีใหม่ที่ผ่านมา มันแบบ super cute น่ารักมาก ไอชอบที่มันแบบมีสีเยอะมากเลยอะแล้วนี่มันเป็นลายแบบว่า
กระต่ายที่มีตัวเป็นเสือ ซึ่งอะไรก็ไม่รู้แล้วก็น่ารักมากแล้วก็หนามาก แล้วก็รู้สึกว่า
คงหาโอกาสใส่ได้ยาก แต่โชคดีที่เราได้ใส่ในโอกาสที่ช่วงที่ประเทศไทยหนาวไปแล้วแป๊บนึง
แล้วก็ตัวนี้ที่ไอซื้อมาตอนแรกกะว่าจะเอามาใส่ในช่วงวันตรุษจีนนะคะ
ให้แบบว่ากวักเงินเรียกทรัพย์สีแดงอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ตรุษจีนปีนี้ชุดกี่เพ้าสวยๆออกมาเยอะมาก เลยยังไม่ได้ใส่น้องไปก่อน เดี๋ยวตรุษจีนปีหน้าเจอกันนะคะ เดี๋ยวใส่น้องคนนี้ในตรุษจีนปีหน้า
สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดค่ะ เพื่อให้ไม่ทิ้งลายความเป็นสาย beauty ก็จะมารีวิวสกินแคร์ให้ฟังกรุบกรุบ
เริ่มจากถาดนี้ก่อนเลยก็แล้วกัน เพราะอันเนี้ยคือเรามีความหลังร่วมกันค่ะ
อันนี้เป็นถาดหินอ่อนที่มีน้ำหนักแบบปาหัวใครก็หัวแตกก็คือแปลว่าหนัก
ซึ่งอันเนี้ยไอซ์พูดเลยนะคะว่าไอซ์ก็มีความเสลอเดือด่าเพราะว่าแบกมาจากออสเตรเลีย
แล้วก็มาค้นพบภายหลังว่า
ที่ประเทศไทยสามารถกดสั่งออนไลน์ได้จากเจเจก็มีเหมือนกันเหมือนกันเป๊ะ
แต่คุณค่าทางใจมันคงจะไม่เหมือนกันนะคะ
แม้ว่าข้างหลังจะเขียนทนโทษว่า made in China ก็ตาม made in China ก็ตาม หัวเราะได้ด่าว่าโง่ได้แต่ว่าอย่าแรงมาก เพราะว่าก็
รู้สึกว่าเนี่ย
ไม่มีใครหรอกเว้ยที่ได้ซื้อถาดหินอ่อนจากออสเตรเลียนอกจากเรา
นึกออกปะภูมิใจแบบถาดออสเตรเลียเหมือนเจเจเลย <laughs> อามาสกินแคร์ค่ะ เริ่มจากอันนี้ค่ะ อันนี้คือเป็นของแบรนด์ Rituals นะคะ ซึ่งไอซื้อตอนไปเที่ยวที่อัมสเตอร์ดัมเนเธอร์แลนด์มา มีความหินอ่อนอีกแล้ว ซึ่งอันนี้ที่ไทยไม่มีจ้า ก็ต้องไปซื้อที่เนเธอร์แลนด์อย่างเดียว ก็เห็นได้ชัดว่าไม่ได้ใช้เลย คือซื้อมาตั้งเอาไว้ตอนเนี้ย
น่าจะหมดอายุไขไปแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังมีความสวยอยู่ก็คือตั้งแล้วมันแบบอุ้ยดูดีดูสวยจังเลย ซึ่งแบรนด์เนี้ยค่ะแบรนด์ Rituals เคยชอบมาก เขาเป็นแบรนด์เครื่องหอมมีหลายอย่างมากไอแบบ
คือที่บอกว่าใครมีโอกาสได้ไปเที่ยวยุโรปนะคะแล้วเจอแบรนด์ Rituals ไอขอบอกเลยว่าซื้อมาเหอะซื้อได้ทุกอย่างมันแบบมันหอมมากแล้วมันก็ดีมากทุกอย่างที่เคยลองเลยค่ะส่วนตัวนี้เป็นสกินแคร์ที่อินมากช่วงนี้นะคะ เป็นอะไรที่ไอชอบมากที่สุดใช้ทุกวันเลย Melin Storm Skin The Blue Cocoon Beauty Balm Concentrate จากประเทศอเมริกา
ซึ่งไอซ์คิดว่าไอซ์จะไม่มีคุณสมบัติอะไรให้ยั่วยวนใจไปมากกว่านี้ เดี๋ยวทำคลิปแยกเป็น skincare routine ไปเลย เพราะว่าไอซ์อะชอบมาก อยากเล่ามากแต่
Not this clip เดี๋ยวมันจะยาวเกินไป อยากเล่ายาวๆให้สะใจ ถ้าอยากดูก็กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ที่ใต้คลิปไว้เลยนะคะ ต่อกันที่อันนี้ค่ะ เป็น oil ที่ไอก็ชอบมากที่สุดในช่วงนี้เช่นกัน คือมันแบบว่า
ไม่อยากจะบอกเลยอะว่าคือหน้ามันคือดีมาก แล้วคือไอซ์ชอบมากเป็น oil ที่ดีที่สุด
ณจุดนี้
อ่ะก็ไม่ถึงกับว่าดีที่สุด เพราะมีที่สุดหลายอันนึกออกปะแต่ว่าที่สุดในสุดหนึ่งอะ
ก็คืออันเนี้ยดีที่สุดนะคะ เป็นแบรนด์ Institutum Powerful Retin Oil จากประเทศเยอรมนี หรือไม่ก็สวิตเซอร์แลนด์ หรือไม่ก็อิตาลี เพราะว่าข้างหลังนี่มีเขียนหลายประเทศมาก ไม่แน่ใจว่าคือจากประเทศไหน แต่ว่า Made in Germany ก็ถือว่าเป็นของเยอรมนีก็แล้วกันนะคะ และอันนี้ Luxes 2 Seconds Detox Stop Skin Burnout จากประเทศสวิตเซอร์แลนด์
ทั้ง 3 อันนี้ไม่ได้ pre-order ไม่ได้ซื้อมาจากต่างประเทศ แต่ว่าได้มาจากร้าน Powder Room นะคะ
เขาเป็นคนนำเข้ามาเลย จัดจำหน่ายอย่างจริงจังเลย ก็คืออันเนี้ยเชื่อถือได้ สามารถที่จะซื้อได้ เพราะว่าเป็นของจริงแน่นอน เย้
และนี่ก็คือของจากทั้ง 12 ประเทศที่เอามา haul ให้ดูกันนะคะ
ยังไปเที่ยวไหนไม่ได้ ก็ดูของวนไป ให้เรามีกำลังใจในการใช้ชีวิตก็แล้วกัน
หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็ชอบคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย
มีคนมาบ๊ายบายด้วยครับ
มาอยู่กับมามีทั้งเปิดแล้วก็ปิดคลิปเลยค่ะ
ป๊าป๊าไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ อ่ะจุ้งตุ้งตุ้งตุ้งก็ตุ้งตุ้งตุ้ง และคนนี้